สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับใบเตยอีกแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ เป็นการ follow up ครบรอบ 6 เดือนของเตยนะคะ โดยเรามาอยู่ที่ศูนย์เลสิกสมิติเวชชัยนาทาวน์ค่ะ จะเป็นยังไงกันนั้นต้องลองติดตามดูนะคะ เพราะว่าบอกเลยชีวิต 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะมากๆ อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ตามมาดูสิคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญนั่งเชิญนั่ง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อันนี้ครบ6 เดือนแล้วนะ
ใช่ค่ะ ครึ่งปีพอดีเลย
อ่ะจับทางวางนะครับ
ได้เลยค่ะ
ลืมตานะฮะ โอเค ดีนะครับเรียบร้อยดีนะเลนส์ตาดีแล้วก็กระจกตาก็ดีตาไม่แห้งนะครับ
ค่ะ
ก็ดีนะ
รู้สึกดีมาก เพราะว่าก็กลัวเหมือนกันว่าจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรไหม เพราะมันก็ครึ่งปีแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ส่วนใหญ่เลนส์พวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ ถาวรจริงๆมันจะอะไรถาวรกว่าเลสิกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะเป็นเลนส์พิเศษที่มันจะไม่เปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกับกระจกตาที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นิดหน่อย
ก็คืออย่างที่มีข้อสงสัยของเตยเนาะประจำใจเลยโรค ต้อกระจกเนี่ยมันจะมาพร้อมกับอายุที่มากขึ้น แล้วอย่างนี้ถ้าหนูแก่ไปเนี่ยเลนส์นี้จะมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงไหมคะกับการผ่าตัด
อ๋อครับ ส่วนใหญ่เราจะเอาออกตอนระหว่างการผ่าตัด คือเหมือนกับเราทำผ่าตัดครั้งเดียวนั่นแหละก่อนผ่าตัดเราก็จะเปิดแผลแล้วก็ดึงเลนส์ออกซึ่งไม่ยากนะฮะเสร็จแล้วก็ทำผ่าตัดต้อกระจกไปก็ไม่มีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้น นะครับ
ถือว่าดีมากๆเลยนะคะเนี่ยเพราะ
ใช่ฮะเป็นข้อดีของเลนส์อันนี้
สายตาเราก็จะคงเดิมต้อกระจกเราก็สามารถเคลียร์ได้ด้วย
ใช่
โอเคค่ะ
ครับ
มีเพื่อนๆก็ถามหนูมาเยอะว่าแล้วถ้าเวลาใช้ชีวิตประจำวันเลนมันจะมีการเคลื่อนไหมถ้าเราขยี้ตาแรงแบบบางคนชอบขยี้ตาหรือแม้กระทั่งขับรถอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ครับจริงๆเลนส์อันนี้เนี่ยมันจะพอดี พอดีลูกตามนุษย์เราตั้งแต่ตอนทำนะถ้าใบเตยจำได้เนี่ยมีการวัดขนาดของเลนส์ใช่ไหมฮะเลนส์จะพอดีลูกตาเราการขยี้หรือการอะไรเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อืม
ยกเว้นอุบัติเหตุแรงๆเช่นรถคว่ำรถชนอะไรเนี่ยแผลเปิดเนี่ยอาจจะมีบ้างแต่โดยชีวิตประจำวันเนี่ยไม่มีโอกาสเกิดอยู่แล้วนะฮะ
แล้วแบบเหมือนคือเนื่องจากว่าคนก็กลัวเนอะว่ามันเป็นเลนส์เสริมมันจะปลอดภัยไหมมันจะ
ครับจริงๆเลนส์เสริมเนี่ย มันมีมาในโลกนะ เกือบ20 ปีแล้วนะฮะตอนที่หมอกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยเอามาใส่คนไทยครั้งแรกเนี่ยก็ปี 2547นะครั้งนั้นใส่ในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ก็กี่ปีแล้วล่ะ
อืม
ก็10กว่าปีนะเกือบ20กว่าปี ในต่างประเทศมีก่อนเราประมาณ5ปีนะครับแล้วก็จากการศึกษาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีอันตรายนะครับมันก็ยังอยู่จนถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับ
สามารถตายไปกับมันได้เลย
<laughs> ใช่ฮะ
ค่ะ การยืนยันแล้วก็เสริมสร้างความมั่นใจให้เพื่อนๆนะคะว่าสายตาเราจะกลับมาสั้นอีกไหม
ครับหลังทำเลนส์เสริมนะครับเลนส์เสริมเนี่ยเป็นการผ่าตัดถาวรนะฮะพอใส่เข้าไปในตาเนี่ยมันก็อยู่ในตาไปตลอดไม่กลับมาสั้นอีก จะสั้นอีกก็ยกเว้นว่าเราดึงเลนส์ออกเท่านั้นเอง <laughs> นะครับ
ค่ะก็เป็นคำถามสุดท้ายสำหรับคุณหมอนะคะอยากจะฝากอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจในการทำ ICL ไหมคะ
ครับก็จริงๆแล้ว คุณคงรู้นะฮะมันมีการผ่าตัดหลายอย่างถ้าทำเลสิกทำ ReLEx SMILE หรือทำ ICL ที่อยากจะบอกนิดนึงว่าคนกลัวการใส่ ICL หรือเลนส์เสริมเนี่ยว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในตานะครับแต่จะบอกว่าไม่อันตรายนะครับไม่อันตรายแล้วก็เป็นการผ่าตัดที่ดีมากเนื่องจากเราไม่ทำให้กระจกตาบางลงไม่เหมือนกับเลสิกไม่เหมือนกับ ReLEx SMILE ตาบางลงอันนี้กระจกตาปกติเลย อนาคตถึงแม้เราจะเป็นต้อกระจกเป็นอะไรเงี้ยเราสามารถผ่าตัดใส่เลนส์ มองใกล้มองไกลได้นะครับซึ่งอาจจะแตกต่างกับคนไข้หลังทำเลสิกบางทีอาจจะไม่เหมาะสมเมื่อมีต้อกระจกในอนาคตเนี่ยคนไข้อาจจะไม่สามารถใส่เลนส์มองใกล้มองไกลได้นะครับอันข้อดีของเลนส์เสริมหรือ ICL เนี่ยมีหลายอย่างนะครับ ข้อเสียเนี่ยมีบ้างแต่ไม่ได้เยอะอย่างที่น้องใบเตยพูดเนี่ย จริงๆแล้วมันมีมาในโลกเนี่ย20 กว่าปีแล้วนะครับข้อเสียต่างมาโดนแก้ไขเกือบหมดแล้ว มาเป็นที่เชื่อมั่นได้นะฮะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งเนี่ยถ้าอยู่เกิน10 ปีเนี่ยถือว่ามันมีข้อดีแล้ว
วันนี้นะคะหนูต้องขอขอบคุณคุณหมออัมพรมากๆเลยนะคะที่มาช่วยตอบคำถามสร้างความมั่นใจสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะมาผ่าตัด ICL โอเคค่ะงั้นวันนี้เราขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย